မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးထွမ်ႇထႅင်ႈ ထမ်ႇမဝိၽၢၵ်ႈ ထမ်ႇမဢၼ်ဝႅင်ႇဝႆႉပဵၼ်မူတ်ႇမူႇ ဢၼ်တီႈၽြႃးၽိၵ်ႉၶုတိပ်ႉ ၸုတိထမ်ႇမေႃး ဝတ်ႉၽြႃးထၢတ်ႈၶေႇမိၼ်း မိူင်းၸဵင်းတုင် လႆႈတႅမ်ႈပႄမႃးၸၢၵ်ႇၽြႃးတႆႇပိတၵ ႁေလႄႈ မႃးပဵၼ်လိၵ်ႈတႆးၶိုၼ် သွၼ်ပၼ် ၽြႃးပီႈၼွႆႉ ၸဝ်ႈသၢင်ႇဢွၼ်ႇၶဝ် တၢင်းမိူင်းတႆးပွတ်းဢွၵ်ႇၶူင်းၶႃႈ။ ၼၵ်ႉထမ်းၸၼ်ႉတူၼ်ႈ ပၼ်ႇၸၵ ၶိုဝ်းမူတ်ႇႁႃႈ ထမ်ႇမဢၼ်ပဵၼ်မူတ်ႇတီႈႁႃႈ မီးႁႃႈၽၵၢၼ်။ ဢၼၼ်ႇတရိယၵမ်ႇႁႃႈ ၵမ်ႇႁႃႈၽၵၢၼ် ဢၼ်ပဵၼ်ပၢပ်ႇဢၼ်ၼၵ်းတီႈသုတ်း မီးႁႃႈၽၵၢၼ်ၶႃႈ။ ၼိုင်ႈ မႃႇတုၶႃႇတ ၶႃႈႁႅမ်ပႅတ်ႈမႄႈ။ သွင် ပိတုၶႃႇတ ၶႃႈႁႅမ်ပႅတ်ႈပေႃႈ။ သၢမ် ဢရႁၼ်ႇတႃႇၶႃႇတ ၶႃႈၽြႃးဢရႁၼ်ႇတႃႇ။ သီႇ လူဝ်ႇႁိတုပႃႇတ ၵတမ်းႁၢႆႉတေႃႇၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ထိုင်ပေႃး လိူတ်ႈႁိုဝ်ပုင်ၶိုၼ်ႈပႆ။ ႁႃႈ သင်ႇၶၽေႇတ ႁဵတ်းႁႂ်ႈသင်ႇၶ ႁႂ်ႈတႅၵ်ႇၸၢၵ်ႇၵၼ်။ ၵမ်ႇႁႃႈၽၵၢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ပၢပ်ႇဢၼ်ၼၵ်းတီႈသုတ်း ႁၢမ်ႈသဝၼ် ႁၢမ်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ တင်ႈယူႇၼႂ်းထႃႇၼပႃႇရၸိၵ်ႈ ၶွင်ၽူႈၸိုဝ်ႈၽြႃးပုတ်ႉထသႃႇသၼႃႇ ႁၢမ်ႈဢဝ်ႁႂ်ႈၵတမ်းပဵၼ်ဢၼ်လဵတ်းၶၢတ်ႇၼႆၶႃႈ။ ၵမ်ႇၼၵ်းႁႃႈၽၵၢၼ်။ ဢၽိၼ်ႇႁပၸဝဵၵ်ႉၶၼႃႇ မီးႁႃႈ။ ၼိုင်ႈ ၶူၼ်ႉပိၸႃႇရၼႃႇ တုၵ်ႉတုၵ်ႉဝၼ်းဝႃႈ ႁဝ်းမီးၵႂၢမ်းၵႄႇပဵၼ်ႁဵတ်ႇ ပဵၼ်ထမ်ႇမတႃႇ ဢမ်ႇလူင်ႉပူၼ်ႉၵႂၢမ်းၵႄႇထဝ်ႈၵႂႃႇလႆႈ။ သွင် ၶူၼ်ႉပိၸႃႇရၼႃႇ တုၵ်ႉတုၵ်ႉဝၼ်းဝႃႈ ႁဝ်းမီးၵႂၢမ်းၸဵပ်းပဵၼ်ၶႆႈ ပဵၼ်ထမ်ႇမတႃႇ ဢမ်ႇလူင်ႉပူၼ်ႉၵႂၢမ်းၸဵပ်းၶႆႈၵႂႃႇလႆႈ။ သၢမ် ၶူၼ်ႉပိၸႃႇရၼႃႇ တုၵ်ႉတုၵ်ႉဝၼ်းဝႃႈ ႁဝ်းမီးၵႂၢမ်းတၢႆပဵၼ်ထမ်ႇမတႃႇ ဢမ်ႇလူင်ႉပူၼ်ႉၵႂၢမ်းတၢႆၵႂႃႇလႆႈ။ သီႇ ၶူၼ်ႉပိၸႃႇရၼႃႇ တုၵ်ႉတုၵ်ႉဝၼ်းဝႃႈ ႁဝ်းတေတွင်ႈၽတ်းၽၢၵ်ႇၸၢၵ်ႇၶွင်ႁၵ်ႉ ၶွင်ၶျွပ်ႈၸႂ်တင်းသဵင်ႈ။ ႁႃႈ ၶူၼ်ႉပိၸႃႇရၼႃႇ တုၵ်ႉတုၵ်ႉဝၼ်းဝႃႈ ႁဝ်းမီးၵမ်ပဵၼ်ၶွင်တူဝ် ႁဝ်းၵတမ်းလီၵေႃႈၸၵ်းလႆႈလီ ၵတမ်းႁၢႆႉၵေႃႈၸၵ်းလႆႈႁၢႆႉ။
เวสารัจจกรณธรรม คือธรรมกระตำความหัตหาญมีห้าประก๋าน เฮ็ดหื้อเฮาหัตหาญเนี่ยมีธรรมะห้าประก๋าน หนึ่ง ศรัทธา เจื้อมั่นในสิ่งตี้คนเจื้อ คนยุ่มยำ สอง ศีละ ฮักษากายวาจาหื้อเรียบร้อย สาม พหุสัจจะ ความเป๋นผู้ศึกษาร่ำเรียนมามากหลาย เป๋นคนมีตางฮู้นำตางหันกว้าง สี่ วิริยารัมภะ ปรารภความเพียร มีความคักใก้ ความขยันหมั่นใก้ ห้า ปัญญา ฮอบฮู้ในสิ่งตี้ควรฮู้ มีห้าประก๋าน องค์แห่งภิกขุใหม่มีห้าประก๋าน หนึ่ง สังรวมในปาฏิโมกข์ เป๋นข้อตี้พระเจ้าห้าม กระตำต๋ามข้อตี้พระพุทธเจ้าอนุญาต สอง สังรวมอินทรีย์ คือ ระวังต๋า หู หูหลัง ลิ้น โต ใจ๋ บ่หื้อความยินดียินฮ้ายครอบงำได้ ในเวลาตี้หันรูปโดยต๋าเป๋นต้น สาม ความเป๋นคนบ่ม่วนเล่นป๊นตี้เมือ ป๊นตี้ไป สี่ อยู่ในเสนาสนะอันสงัด อันสงบ ห้า มีความหันชอบ ภิกขุใหม่ควรตั้งอยู่ในธรรมห้าประก๋านนี้ องค์แห่งธรรมกถิกะ คือนักเตสนาธรรมมีห้าประก๋าน หนึ่ง สำแดงธรรมไปโดยลำดับ บ่หื้อขาดข้อความ สอง อ้างเหตุผลแนะนำหื้อผู้ฟังเข้าใจ๋ สาม ตั้งจิตเมตตาปรารถนาหื้อเป๋นประโยชน์แก่ผู้ฟังผู้ถ่อมยิน สี่ บ่แสดงธรรมเพราะหันแก่ลาภ ลาภสักการ ห้า บ่แสดงธรรมเตื้อตนในผู้อื่น คือว่าบ่ยกตนในข่มเหงต่าง ภิกขุผู้เป๋นธรรมกถิกะ พึงตั้งอยู่ในองค์ห้าประก๋านนี้ไว้ในตน ธรรมสวนานิสงส์ คืออานิสงส์แห่งก๋านฟังธรรม ก๋านได้ถ่อมยินฟังธรรมะมีห้าประก๋าน หนึ่ง ผู้ฟังธรรมย่อมได้ฟังสิ่งตี้ยังบ่เกยฟัง บ่เกยถ่อม สอง สิ่งไหนไลเกยฟังไลถ่อมเย้า ก้วยกาบ่เข้าใจ๋แจ้ง ย่อมเข้าใจ๋นั้น ในสิ่งนั้นแจ้งขึ้น สาม หายความสงสัยเสียไล สี่ กระตำความหันหื้อถูกต้องไล ห้า จิตใจ๋ของผู้ฟังย่อมผ่องใส เผิกจื้นขาวใส ปละ คือธรรมอันเป๋นก๋ำลัง เป๋นแฮง มีห้าประก๋าน หนึ่ง ศรัทธา ความเชื่อถือ สอง วิริยะ ความเพียรขยันหมั่นใก้ สาม สติ ความระนึกไล คุกใจ๋ไลอยู่ตาเส สี่ สมาธิ ความตั้งใจ๋มั่นแก่น ห้า ปัญญา ความฮอบฮู้ในสิ่งต่างๆ อินทรีย์ห้าก็เรียกพอเป๋นใหญ่ในกิจก๋านของตนตังเส้ง นิวรณะห้า นิวรณ์มีห้าประก๋าน ธรรมะอันแห่กังจิตใจ๋ บ่หื้อไลเถิงความหลี เรียกว่านิวรณะ นิวรณ์มีห้าประก๋าน หนึ่ง ปอใจ๋ฮักใค่ ปอใจ๋ฮักใค่ได้ในอารมณ์ตี้จอบใจ๋ มีรูปหุ่นฮ่างเป๋นต้น เรียกว่ากามฉันทะ สอง ปองฮ้ายผู้อื่น เรียกว่าพยาปาทะ สาม ความตี้ใจ๋หดหู่ บ่จื้นบานและลืมโต เรียกว่าถีนมิทธะ สี่ ใจ๋ฟุ้งซ่าน ปิวและเบื่อใจ๋ เรียกว่าอุทธัจจะกุกกุจจะ ห้า ความบ่ตกลงใจ๋ เรียกว่าวิจิกิจฉา ขันธะห้า โตกับใจ๋ในแบ่งออกเป๋นห้ากอง เรียกว่าขันธะตังห้า หนึ่ง รูปหุ่นฮ่าง สอง เวทนา สาม สัญญา สี่ สังขาร ห้า วิญญาณ ธาตุตังสี่คือ ลิน น้ำ ไฟ ลม ผสมกั๋นเป๋นโตนี่ เรียกว่ารูปหุ่นฮ่าง ความฮู้อารมณ์ว่าเป๋นสุข อันนี้สบายโต สบายใจ๋ อำนั้นเป๋นตุ๊กข์ คือบ่สบายโต บ่สบายใจ๋ อำนั้นก๋างๆ คือบ่ตุ๊กข์ บ่สุข เรียกว่าเวทนา ความจ๋ำไล่หมายฮู้ คือจ๋ำหุ่นฮ่าง เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ อารมณ์ตี้เกิดกับใจ๋ได้ เรียกว่าสัญญา เจตสิกธรรมคืออารมณ์ตี้เกิดกับใจ๋เป๋นส่วนดี เรียกว่ากุศละ เป๋นส่วนฮ้าย เรียกว่าอกุศละ เป๋นส่วนก๋างๆ บ่ยินดียินฮ้าย เรียกว่าอัพยาปัชชะ เรียกว่าสังขาร ความฮู้อารมณ์ในเวลาเมื่อรูปหุ่นฮ่างมาทบกับต๋าเป๋นต้น เรียกว่าวิญญาณ ขันธาตังห้ากองเนี่ย ย่อลงเรียกว่านาม รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ รวมเข้าเป๋นนาม รูปก็เป๋นรูป หมวดตี้ 5 สุดกับหมดเลยค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။